ค่ะ
ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือเด็กบางส่วนนะครับพอเรียนไปสักพักหนึ่งจะเริ่มรู้ทัน แล้วก็เกิดความรู้สึกเบื่อไม่อยากเรียนละ
ใช่ ค่ะ
นะฮะกับหุ่นยนต์ตัวนี้แต่ว่าข้อดีของน้องมีดีนี่ก็คือต้องบอกว่าสามารถที่จะเขียนโปรแกรม
ค่ะ ใช่
ก็คือเราสามารถใส่ข้อมูลอะไรลงไปก็ได้
ใช่
นะฮะก็คือเป็นการเคลื่อนไหวยังไง หรือว่าคำพูดอย่างไรก็แล้วแต่คุณครู
ใช่ ใช่ ใช่
ผู้สอนในการที่จะใส่ข้อมูลลงไป
ค่ะ
เป็นการเพิ่มอะไรใหม่ๆให้กับน้องมีดีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ต้องบอกว่าเราใช้หุ่นยนต์ทำอะไรได้บ้าง เราใช้หุ่นยนต์สอนวิชาเลขนะคะ สอนภาษาไทยสอนภาษาอังกฤษ
อ๋อครับ
สอนทักษะชีวิต ใช้หุ่นยนต์เล่านิทาน ใช้หุ่นยนต์ร้องเพลง เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าจริงๆถ้าตอนนี้เราป้อนข้อมูลให้เด็กว่าต้องเรียน
อืม หลากหลายมาก
โอ้ ท่องศัพท์ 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 เกิดเด็กแบบไม่เอาแล้ว อ่ะก็ต้องเปลี่ยนมาฟังนิทานกับพี่หุ่นยนต์ไหม
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นโจทย์ที่ท้าทายกับครูอยู่แล้วว่าเวลาเราสอนเรื่องเรื่องนึงแล้วเราจะปรับยังไงให้เขารู้สึกยังคงสนใจได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
งั้นเราถึงบอกว่าตอนนี้เราพอเราเข้าโรงเรียนปุ๊บเราก็ช่วยพัฒนาเขาเรียกว่าสื่อการสอนค่ะที่จะบรรจุอยู่ในหุ่นยนต์เนี่ยเรามีประมาณร้อยกว่าบทเรียน
ครับ
มีอย่างที่บอกเลยภาษาไทยสอนวิชาภาษาอังกฤษวิชาเลขแล้วก็ยังมีการเล่านิทาน
อืม ครับ
มีการสอนเอาไปสอนทางวิทยาศาสตร์ก็มีซึ่งทำให้อยู่ที่ว่าคุณครูเนี่ยจะเลือกบทเรียนไหนไปใช้เลย
อืม อืม
นะคะเราก็จะเขียนเป็นโปรแกรมแล้วก็ให้คุณครูเนี่ยเขา copy ไฟล์ลงมาแล้วเขาก็อยากใช้อันไหนก็เอามามาใส่ในหุ่นหุ่นก็จะมีโปรแกรมที่เราเขียนไว้ให้เรียบร้อย
ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเจ้าหุ่นมีดี
ฮะ
ค่ะซึ่งถ้าเป็นหุ่นตัวก่อนเนี่ยจะต้องบอกว่าคือเนื่องจากว่ามันผูกกับเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ fix ไว้เนี่ยแล้วเรามีระบบเรื่องของการรู้จำเพราะฉะนั้นเราจะมีคลังคำศัพท์ที่หุ่นยนต์เนี่ยจะเข้าใจว่าคำนี้พูดถูกหรือพูดยังไม่ถูกนะคะแต่ว่าพอเราเอ่อพอเราจะเปลี่ยนบทเรียนเนี่ยคลังคำศัพท์เราก็ต้องมีเพิ่มขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความยากในการพัฒนาคลังคำศัพท์ละแต่พอเราเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของมีดีซึ่งค่อนข้าง
อืม ครับ
open แล้วเนี่ยก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยกว้างเลยใครจะหยิบไปใช้หุ่นยนต์ไปใช้ทำอะไรก็จะได้เยอะขึ้นอันนี้ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างกัน
อืม ครับ เป็นความก้าวหน้าไปอีกขั้นต้องชื่นชมสำหรับผู้ที่พัฒนาสำหรับหุ่นยนต์มีดีนี้ด้วยนะครับอาจารย์ทีนี้ถามถึงที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งจุดเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างครับที่ทำให้พัฒนาหุ่นยนต์แต่ละตัวเกิดเป็นขึ้นมานี่ฮะ
ค่ะ ค่ะจริงๆเอ่อต้องบอกความชอบส่วนตัวก็คือจบมาทางด้านการพัฒนาสมองกลให้กับหุ่นยนต์พวก
ครับ
เอ ไอ อะนะคะก็พอมาทำงานทางด้านที่มหิดลเนี่ยก็ทำวิศวกรรมชีวการแพทย์ก็คือเราพัฒนาเทคโนโลยีให้กับงานทางการแพทย์
ครับ
ก็เลยนำสิ่งที่เราถนัดเนี่ยกับความสนใจเรื่องของเด็กนะคะก็คือเราก็ลองมาดูว่าเอ๊ะใน การใช้หุ่นยนต์กับเด็กเนี่ยเขาใช้ด้านไหนกันบ้าง
อืม
ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กับเด็กออทิสติก
ครับ
ซึ่งน่าสนใจว่าเออทำไมเขาถึงเริ่มโจทย์นี้ เขาค้นพบว่าเด็กออทิสติกเนี่ยไม่ชอบที่จะปฏิสัมพันธ์กับคน
ครับ
แต่ชอบที่จะอยู่กับเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเด็กบางคนเนี่ยอยู่กับเทคโนโลยีได้เป็นวันๆเลย
ครับ
นะคะเขาก็เลยแต่เนื่องจากเด็กออทิสติกอ่ะเอาจริงๆแล้วเขามีปัญหาในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เพราะฉะนั้นการที่เราไปผลักให้เขาอยู่แต่กับเทคโนโลยีเนี่ยเป็นการยิ่งส่งเสริมในทางที่ผิด
อืม
แนวความคิดของการพัฒนาหุ่นยนต์ให้กับเด็กออทิสติกก็เลยเป็นที่การทำตัวเองทำตัวหุ่นยนต์ให้เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างคนกับคน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในวัตถุประสงค์นี้หุ่นที่ออกแบบมาเนี่ยจะไม่ได้เอามาทดแทนคน จะใช้เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เกิดการคุยกันมากขึ้น
อืม
หรือการสื่อสารปฏิสัมพันธ์กันเยอะขึ้น
ครับ
ระหว่างคนกับคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ดูในต่างประเทศอ๋อเขาศึกษากันมาแนวนี้สิ่งที่เราลองทำเราก็ลองดูในประเทศเราเอ๊ะมีใครพัฒนาหุ่นยนต์เวอร์ชั่นของเด็กไทยไหมแล้วเด็กไทยเรากับเด็กต่างประเทศจะเหมือนกันไหมโอ้เราลองถ้างานวิจัยเนี่ยเริ่มเมื่อสักหกปีที่แล้วก็ค้นพบว่าเออจริงๆไม่มีเวอร์ชั่นของเด็กไทยเลย
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ไม่แน่ใจว่าบริบทการเลี้ยงดูของเด็กไทยกับเด็กต่างประเทศหรือที่อยู่ใน report ที่เราอ่านเนี่ยเหมือนกันไหมเพราะต้องต้องเรียนก่อนว่าเราเป็นวิศวกรเราก็ยังไม่ได้คลุกคลีกับกลุ่มเด็กออทิสติกหรือว่าเด็กที่มีความแตกต่างเหล่านี้นะคะพอเราเริ่มเริ่มศึกษาหาข้อมูลก็ค้นพบว่าโอเคอย่างหุ่นต่างประเทศที่เขาบอกว่าการออกแบบหุ่นที่เหมาะกับเด็กออทิสติกเนี่ยควรจะออกแบบให้ดูค่อนข้างลักษณะน่ากลัวนิดๆเพราะเขาทดลองมาแบบนั้นว่าเด็กอาจจะชอบมากกว่าเด็กที่ดูหน้าตาน่าหุ่นหน้าตาน่ารักปรากฏว่าตอนที่เราทำครั้งแรกเราก็ศึกษาเรื่องนี้เลยว่าเอ๊ะเราควรจะออกแบบหุ่นยังไงดีเราก็ไปสัมภาษณ์คุณเอ่อคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าอืมตอบยากนะเพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างไม่เหมือนกันเลย
ครับ ครับ
บางคนกลัวขนบางคนก็ไม่ได้กลัวขน
อืม
บางคนอาจจะชอบหุ่นหน้าตาแบบนี้บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะฉะนั้นเขาบอกเลยว่าเป็นเป็นปัจเจกบุคคลมากอาจารย์ดีไซน์มาเถอะเราก็เลยลองดีไซน์ดูว่าถ้าหุ่นหน้าตาเริ่มที่การ์ตูนใช้เหตุผลที่บอกว่าเอ้เราอยากให้เลียนแบบเหมือนคนแต่ไม่ได้อยากให้ดูน่ากลัวมากเพราะเราก็ยังหลอนเลย
อืม อืม ครับ
อย่างเงี้ยเราจะลงตัวที่ตรงไหนพอเราออกแบบเสร็จเราก็มาทดลองดูว่าหุ่นที่เราออกแบบเบื้องต้นเนี่ยเด็กสนใจไหมปรากฏว่าเราก็เจอเด็กที่สนใจแล้วก็เจอเด็กที่กลัว
ครับ อืม
ถ้าเราหุ่นไปวางให้เฉยๆเนี่ยเด็กก็จะไม่ได้รู้สึกสนใจ
อืม
อันนี้เราลองมาจนค้นพบว่าเรื่องของการใช้ไฟกับกับเด็กเนี่ยเด็กสนใจแค่ไหนเราก็ค้นพบว่าจริงๆเราติดไฟไว้รอบตัวก็มีแค่เด็กสองคนในสิบคนที่สนใจ
ไฟวิบ ๆวับๆอ๋อครับ
วิบวิบกระพริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแต่ก่อนเรามีชุดสูทเราเราทำการทดลองหลายอย่างเพื่อที่จะดูว่าในบรรดากลุ่มเด็กที่เข้ามาทดสอบกับเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบอะไรสรุปก็คือเราเขาชอบให้หุ่นมีการเคลื่อนไหวมีการพูดออกมาอันนี้เราก็เลยจับว่าเอองั้นหุ่นน่ะเบสิกต้องมีสิ่งเหล่านี้
ครับ อืม ครับ อืม
อ่าพอเราลองแบบนี้เสร็จเราก็มาเริ่มของการออกแบบ กิจกรรมในการที่จะเขาเรียกว่ากระตุ้นพัฒนาการละว่าจะเอาหุ่นมาทำอะไรดี ก็ก็เลยได้ที่มาว่าอ๋อก็เริ่มจากการฝึกเลียนแบบแล้วก็มาฝึกพูดงั้นเราก็เลยในแง่ของการแบบฝ่าฟันหรือกว่าจะได้มาเป็นแต่ละเวอร์ชันเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าทดลองมาค่อนข้างหลายหลายอย่างนะคะกว่าที่เราจะมาลงตัวที่มาเป็นหุ่นตัวนี้จริงๆมันมีแทบจะเรียกว่ามีเหตุผลในการอธิบายได้หมดเลย <laughs> ว่าทำไมถึงมาจบที่มีหน้าตาแบบนี้มีรูปปากอย่างในแท็บเล็ตอย่างเงี้ยสิ่งที่เราโชว์เนี่ยจะมีเฉพาะรูปปากถ้าดูของฟ้าใสนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งอย่างที่บอกเลยเป็นเรื่องของการ
ครับ ครับ อืม ครับ
balance ว่าว่าเด็กอะใช้เทคโนโลยีมากเกินไปเขาก็จะจมดิ่งอยู่กับเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการออกแบบให้สื่อเนี่ยไม่ได้ดึงดูดมากนัก
ครับ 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 ครับ
เพื่อให้เขาได้ดู body language อย่างอื่น
อืม แม้จะมาเป็นน้องมีดีทุกวันนี้ แต่ก็ยังไม่หยุดยั้งการพัฒนา
ค่ะ
ยังคงมีการพัฒนาต่อยอดนะฮะสำหรับหุ่นยนต์ที่จะส่งเสริมการเรียนรู้และก็ฝึกทักษะด้านการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
ให้กับเด็กๆต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
มีความจำเป็นอย่างไรต่อประเทศไทยต่อแวดวงการศึกษาบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าเรามีจำนวนคนที่มากพอ
ครับ
ของพวกนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นเลยนะคะเพราะแน่นอนว่าการที่เราเรียนกับคนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องน่าจะดีกว่าอยู่แล้วเพราะเราได้เรียนกับคุณครูเป็นตัวเป็นๆเลยเนี่ยคุณครูมานั่งสอนให้ฟังแต่ถ้าเราไปสังเกตจริงๆในประเทศเราเกิดอะไรขึ้นคุณครูหนึ่งคนอาจจะต้องดูแลเด็ก
ครับ อืม
ที่มีความแตกต่างประมาณเจ็ดคน
อืม
ถ้าเกิดคนนึงรบกวนคนที่เหลือก็แทบจะไม่ได้เรียนแล้วค่ะเพราะว่าครูก็ต้องไปนั่งจัดการคนที่เขาอาจจะรบกวนคนอื่นอยู่ในห้องคราวนี้แล้วคนที่เหลือเด็กมีพฤติกรรมชอบเลียนแบบกันและกันเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนในห้องเขาเกิดมีพัฒนาการที่แย่กว่าเราอาจจะส่งลูกที่ตอนนี้พัฒนาการอยู่เลเวลที่เรารู้สึกว่าดีแล้วใช่ไหมคะพอไปอยู่กับเพื่อนที่พัฒนาการแย่กว่าบางทีเขาไปเลียนแบบทำให้ลูกเราพัฒนาการลดลง
ครับ อืม อืม ครับ
ถามว่าตอนนี้สภาพมันเป็นอย่างนี้อยู่ก็เลยเป็นที่มาว่าจำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีหรือเครื่องมือที่จะเข้าไปช่วยอย่างแน่นอนเพราะเราไม่สามารถที่จะปล่อยเด็กไว้ให้เรียนรู้ตามยถากรรม
ครับ ครับ
ได้อะค่ะเราต้องการอะไรบางอย่างที่ทำให้เด็กเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ยังได้โอกาสในการกระตุ้นพัฒนาการเพราะฉะนั้นณปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าจำเป็นเลย
ครับ ครับ
นะคะแต่แน่นอนว่าถ้าในอนาคตเรามีคนมากพอเรามีคุณครูเหลือเฟือห้องเรียนแค่เด็กปกติไม่ต้องถึงสี่สิบคนอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
<laughs> ก็คงไม่ต้องใช้แต่ว่าเอาแค่เด็กปกติตอนนี้ยังหนึ่งห้องเราเรียนกันกี่คน
ครับ
สี่สิบห้าสิบคนครูก็เหนื่อยถูกไหมคะการที่เราจะให้การเรียนการสอนในทั่วถึงก็ลำบากอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเลยต้องบอกว่ายังไงซะเทคโนโลยีพวกนี้ก็จำเป็นสำหรับเด็กๆจำเป็นสำหรับประเทศเราที่จะเข้ามาช่วยในระยะแรกๆแต่เมื่อไหร่ที่เรามีทรัพยากรมนุษย์หรือว่ามีคนที่มีกำลังความสามารถพร้อมก็เราก็ลดบทบาทพวกนี้ลงได้
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็เชื่อนะครับว่า เวลาเราเห็นเด็กๆเนี่ยโดยเฉพาะในวัยอนุบาลวัยประถมต้นหรือว่าเด็กๆน้องๆพิเศษเด็กๆออทิสติกเวลามารวมกลุ่มกันเหมือนกับการจับปูใส่กระด้งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูคนเดียวอาจจะเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเครื่องมือซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์นะฮะเป็นหุ่นยนต์ลักษณะแบบนี้มาช่วยดึงดูดความสนใจแล้วก็กระตุ้นการสื่อสารแล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องมือที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งวันนี้ก็เรียกว่าได้ทราบถึงที่มาที่ไปแล้วฮะแล้วก็ความสำคัญของหุ่นยนต์มีดีเดี๋ยวในตอนหน้านะครับยังอยู่กับอาจารย์ปันรศรีเดี๋ยวเราจะไปสาธิตการใช้งานสำหรับหุ่นยนต์น้องมีดีตัวนี้นะครับว่าเขาใช้งานกันอย่างไรจะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามในตอนหน้ากันครับ